มารีวิวจอ Android ตรงรุ่นกับรถ MG EP นะคะ ลูกค้าติดตั้งพร้อมกล้อง 360 องศาค่ะ เราสามารถกดดูมุมมองของกล้องได้ตรงแถบด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เปลี่ยนมุมมองได้ค่ะ ซูมดูด้านหน้าได้นะคะ ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นภาพ 3D นะคะ เป็นภาพรอบๆรถเลยค่ะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม กดถัดไปได้ค่ะ ถ้าต้องการดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้เลยค่ะ ต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนนะคะ ถ้าดูกล้องถอยหลัง สามารถเปลี่ยนมุมมองได้เหมือนกัน
MGEP หมุนตามแท่นค่ะ กล้องถอยค่ะ